สนับสนุนโดย เวลฟอร์ม ผลิตภัณฑ์ปกป้องเส้นผมขาดหลุดร่วง ฟาทิสคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จสูตรปราศจากน้ำตาล เฮเนติก ผลิตภัณฑ์เพิ่มผมหนาปกปิดผมบาง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สอง ของฮวงจุ้ย design หมายเลข สิบเก้า นะคะ มาในช่วงนี้เราเลือกคำถามที่คุณผู้ชมฝากทาง Facebook ค่ะ
ครับ
แฟนเพจของเรานะคะ มาตอบกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ มาจากคุณณัฐจิดานะคะ คุณณัฐจิดาบอกว่ามีที่ดินอยู่กำลังที่จะสร้างบ้านใหม่นะคะแล้วก็ปรึกษาอาจารย์อยากจะสร้างบ้านเป็นรูปตัว
ครับ
L
ครับ
ซึ่งถ้าเราคุยกันมาตลอดเนี่ยจะได้ยินอาจารย์เคยบอกว่าอยากจะให้สร้างบ้านเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
เต็มๆไปเลย แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านอยากจะสร้างเป็นรูปตัว
ครับ
L นะคะ
ครับ
โดยหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ นี่ค่ะเป็นที่ดินเปล่าที่มีอยู่
ครับ
เจ้าของบ้านเกิดปีมะเสงค่ะ เลยปรึกษาอาจารย์หน่อยว่าได้ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างบ้านเป็นรูปตัว L เดี๋ยวจะมีแบบคร่าวๆว่าอันนี้เป็นตัวอย่างว่าลักษณะบ้านตัว
ครับ
L เป็นอย่างไรที่อยากจะสร้างนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพต่อไปให้ดูกันถามก่อนว่าทำได้ไหมคะ
ครับ
ด้วยปีเกิดสามารถปลูกบ้านทรงตัว L ได้ไหมคะ
เกิดปีอะไรครับ
ปีมะเสงค่ะ
มะเสง
อ่า นี่เป็นตัวอย่าง
นะครับ
ค่ะ
ปีนี้เลิกทำไปเลยนะฮะอย่าทำไปเลยปีหน้าค่อยโทรมาถาม <laughs> พูดให้ฟัง
ปีนี้ยังไม่เหมาะที่จะสร้างอืม อ๋อ ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะมะเสงก็ชงกับคุณอยู่แล้วนะฮะปีนี้ปีหมูนะครับไม่ถูกกับปีมะเสงหนึ่งชนอันแรกแล้ว
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองหน้าบ้านคุณหันมาทางทิศตะวันออก
ใช่ค่ะ
นะครับหลังบ้านทิศตะวันตก
ค่ะ
ถ้าคุณสร้างปีนี้นะฮะทิศตะวันตกเป็นทิศไร้ประจำปี
อืม
นะฮะถ้าสร้างปีนี้ปุ๊บสองเด้งแล้วไม่ดี
อืม
นะครับประการที่สามเด้งที่สามก็คือรูปทรงตัว
ค่ะ
L อัปมงคลอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยดีนะครับข้อที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อที่สี่หลังคาเกินกันเล็กน้อยข่มกันเองอยู่แล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
อื ม
แต่การสร้างบ้านชั้นเดียวเนี่ยคุณต้องให้สูงโปร่งไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมดีกว่าแต่ถ้าเป็นโมเดิร์นรูปตัว L นะฮะต้องแก้ไข
อืม
เชิญคู่รู้ไปแก้ไขก่อน
อื
นะครับ
ม
อันนี้พอแก้ได้อยู่
ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้ห้ามสร้าง
อ๋อ
ทั้งชงคุณด้วยทั้งเป็นทิศไล่ประจำปีหลังทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งสร้างเลยนะครับ
อืม แล้วถ้าอยากจะสร้างเป็นตัว L แบบนี้จริงๆ ก็เชิญผู้รู้ไปเผื่อจะต้องปรับแก้ขยับยังไงเล็กน้อย
ครับ ใช่ครับ
ก็เข้าใจว่าบางทีบางท่านก็อยากจะได้บ้านทรงนี้นะคะ
ก็ต้องแก้ นะครับโมเดิร์นโมเดิร์นต้องแก้ไอ้โมเดิร์นเป็นสามเหลี่ยมนะออกแบบสามเหลี่ยมโดยเฉพาะวัยรุ่นที่เขาออกแบบนะเพิ่งจบมาใหม่ๆผมเคยเห็นนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
บ้านทรงออกแบบก็สวยแต่บ้านเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมีมุมแหลมอีกต่างหาก
อื
นะฮะ
ม
ทั้งอาคารไม่ดี
ค่ะ อาจารย์ขาแล้วทางคุณณัฐจิดาเนี่ยถามเพิ่มว่างั้นขอให้อาจารย์บอกข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนิดนึงว่าปลูกบ้านอย่างไรจะรับทรัพย์คะ
ครับ ว่า รับทรัพย์หนึ่งประการแรกที่อาจารย์พูดไปเมื่อเอ่อต้นชั่วโมงที่แล้วก็คือหนึ่งการที่จะมีลักทรัพย์อยู่ที่ที่เดียวของคุณ
ค่ะ อืม
คุณซื้อมาแล้วเนี่ยชัยภูมิภายนอกภายใน
ค่ะ ค่ะ
ชัยภูมิหน้าประตูคุณชัยภูมิด้านข้างหลังบ้านเป็นยังไงบ้างมีโชคไหมอันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะต้องดูชัยภูมิก่อน
ค่ะ อืม พื้นฐานเลย ค่ะ
สองต้องดูสิ่งพลังของทิศทาง
ค่ะ
พลังทิศทางของแต่ละยุคแต่ละสมัยอันนี้สำคัญ
อืม ค่ะ
ถ้าบังเอิญจูเจอในทิศทางที่ล้มเหลวทั้งสี่ทิศ
อืม
ถอยสิงแสเทวดาก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยบรรเทาลงมาเท่านั้นเองนะครับประการที่สามการจัดแบบภายนอกภายในรูปทรงอาคารก็เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับยิ่งเป็นตัว แอล ด้วยก็ยิ่งเสีย
ค่ะ
นะฮะรูปทรงก็เกี่ยวการจัดแบบภายในก็เกี่ยวสำคัญมาก
อื ม
นะครับอันนี้คุณจัดได้ดีหรือเปล่าไม่ใช่ดูแต่แค่นี้อย่างเดียวตอบได้
ค่ะ อา
ต้ององค์ประกอบอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
เชียร์ภูมิภายนอกตรงไหนบ้างที่เสียหายกับบ้านคุณ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านบ้านมันชงกันบางคนติดนู่นติดนี่นะฮะอย่างเมื่อกี้อาจารย์พูดเอาเตารีดตั้งไว้เนี่ยเพื่อพิฆาตฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีผล
อืม
นะสิงโตก็มีผลแล้วแก้สู้เขายังไง
ค่ะ
เหมือนเมื่อที่ฮ่องกงเขาแก้กันนะครับ
ค่ะ
แม้แต่มุมแหลมของตัวตึกเนี่ยพุ่งไปใส่บ้านเขาเขายังต้องแก้เลย
ค่ะ
ฮ่องกงก็เชื่อมากนะครับ
อืม
พิฆาตพิฆาตเพื่อเอาโชคลาภมา
ค่ะ
การพิฆาตคือฆ่าเขาฆ่าเขาเอาโชคลาภมาฝั่งตรงข้ามก็คือเสียเปรียบ
อืม
นะครับเราก็ต้องต่อสู้
ค่ะ
นะไม่ใช่ปณีประนอมการปณีประนอมเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ผลเราเสียเปรียบเขา
อืม อื
เพราะเราเอื้อให้เขาแต่เขาฆ่าเรา
ม ค่ะ
นะครับเหมือนพระพรหมเอราวัณสมัยก่อนถืออาวุธฝั่งตรงข้ามสร้างพระขึ้นมาพระปูกิรติมั้งถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
มีแต่ดอกบัวยังไงก็แพ้
อืม
ยุคสมัยก็แพ้อยู่แล้วนะครับการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมียุคมีสมัย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแล้วเจริญตั้งแล้วต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องแน่นนะครับ
ค่ะ
ถึงจะดีฝั่งตรงข้ามเงินก็สู้ไม่ได้
อืม ค่ะ
จนกระทั่งพระพรหมเอราวัณถูกทุบทิ้งไปฝั่งตรงข้ามก็เลยระเบิดเลยครับ
อืม ค่ะอะ เพราะฉะนั้นก็ยังไงยังไม่ได้เริ่มปลูกนะคะอาจารย์ให้คำแนะนำว่าไปเป็นปีหน้าเพราะว่าปีนี้ชงอยู่ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยก็มีหลายปัจจัยที่จะทำให้บ้านของเรารับทรัพย์ปรึกษาผู้รู้ด้วยก่อนจะทำนะคะก่อนจะทำในรายละเอียดของตัวบ้านด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คุณสร้างบ้านเป็นหลักล้านเนี่ยไม่ใช่หลักสิบยี่สิบนะขี้เหนียวกับการจึงสินแสไปดูบางคนนะครับ
อืม อืม
ก็อยู่ที่วาสนาเขาสร้างผิดต้องรื้อทุบใหม่มันแพงกว่ากันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสร้างให้เกิดโชคลาภขึ้นมาต้องดูชัยภูมิภายนอก
ค่ะ
ภายในสำคัญกระแสอากาศก็สำคัญ
ค่ะ
แสงแดดเข้าบ้านคุณก็เสียหาย
อ๋อ มันมีหลายองค์ประกอบนะคะ
เกี่ยวข้องหมดครับ
หลายส่วนประกอบกันนะคะ เราไปตอบคำถามท่านต่อไปกันเลยนะคะ เป็นคำถามจากคุณการดาค่ะ
ครับ
คุณการดาปรึกษามานะคะ บอกว่าอยากจะให้อาจารย์ดูให้หน่อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หน้าหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลักษณะของที่จอดรถนะคะ โรงรถเนี่ยเขาจอดรถลักษณะที่ว่าเอาหัวรถพุ่งเข้าไปในบ้าน
ครับ
แล้วมันไปตรงพอดีกับห้องนอนด้านล่างเนี่ยค่ะ อาจารย์ที่มีลูกศรชี้ตรงนั้นเป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แบบนี้จะผิดฮวงจุ้ยหรือเปล่าคะ
คือหนึ่ง บ้านคุณเนี่ยนะฮะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หลังตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
นะฮะในยุคนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะของยุคนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ยุคนี้จะสิ้นสุดโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
นะครับฉันคุณตั้งเสี่ยงสิทธิ์ตรงตรงไหนก็ตามแต่ตั้งไปแล้วต้องมั่นคง
อืม
อย่าขยับเขยื้อนตลอดชีวิต
ค่ะ
นะครับเหมือนที่ภูเก็ต
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนนู้นเนี่ยยุคที่เจ็ดนะครับตั้งเสี่ยงสิทธิ์ดีหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ สึนามิเข้า
อืม
กวาดล้างหมดน้ำท่วมหมด เป็นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันเป็นยุคที่แปดไปฉันยุคที่เจ็ดหมดไปแล้ว
อื ม ค่ะ
ฉันของคุณถ้าไม่ขยับเขยื้อนเสี่ยงสิทธิ์ก็จะดีตลอดชั่วลูกชั่วหลานที่นี่ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม ทีนี้จอดรถโดยที่หัวรถเนี่ยพุ่งเข้าไปแล้วตรงกับตรงห้องนอนพอดีเขาก็เลยบอกว่าเขาเอาต้นโมกมาวางไว้นะคะ
ครับ ครับ
มัน มันพอจะแก้กันได้ไหมคะ หรือว่าอาจารย์มองว่ามันถูกผิดหลักฮวงจุ้ยยังไงบ้างคะ
ครับครับ ครับ การแก้ไขหรือการใช้ต้นไม้บางเป็นการแก้ไขที่ถูกต้องแล้วครับ
อืม
การนอนชั้นล่าง ให้คนแก่คนเฒ่านอนจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับอาจจะหันหัวฝั่งตรงข้ามก็ได้ ฝั่งข้างหน้านี้ก็ได้แต่ถ้ามีรถพุ่งมาฝั่งตรงข้ามจะดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
และทำประตูอย่าพุ่งไปหาเตียงนอนเขานะครับ
อืม ค่ะ
การที่อยู่ชั้นล่าง เอาเท้ามาสู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
การที่เอาเท้าเข้ามาสู่หน้าหน้าบ้านเราพุ่งหานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คนตายนะฮะ
อ๋อ
นะครับคนเป็นก็คือมีกำแพงกั้นอยู่แล้วเราหัวเราชิดกำแพงขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้คือคนเป็น
ค่ะ
นะคนตายสมัยก่อนเขาวางไว้ยังไงรู้ไหมฮะ
ยังไงคะ
เขาจะไว้ตรงกลางบ้าน
อืม
เท้ามาตรงประตูพอดีพอดี
อา
นะครับพร้อมกันนั้นคนเป็นเอาเปรียบคนตายประจำ นะครับไม่ให้เงินไปนะ
ค่ะ
กระเป๋าเสื้อผ้าเย็บหมดไม่มีเงินทองเข้าไปหาสู่ คนตายกลัวเงินทองรั่วไหลหมด
อ๋อ ค่ะ
ก็เย็บกระเป๋ากระเป๋าเย็บหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็จากการป้อนอาหาร
อืม
ให้คนตาย
ค่ะ
ตะเกียบป้อนอาหารให้คนตาย ให้เขามีกินมีใช้นะครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็เดินรอบได้
ค่ะ
เดินรอบหัวเขาได้เตียงลอยๆนะฮะ
อืมอืม
เท้าเชี่ยงนอกบ้านอันนี้คือคนตาย
อ๋อ
นะครับอย่าเข้าใจผิดบางคนเท้าเชี่ยงนอกบ้านคนตายหมดจริงใจบางคนนะไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ คนเท้าเชี่ยงนอกบ้านถ้าติดกำแพง
อืม
นะไม่ใช่คนตายนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นคือถ้านอนเนี่ยหัวนอนเรา เราไปทางด้านหลัง อย่างกรณีนี้เนี่ยไปด้านหลังของบ้าน
ครับ
แล้วก็เท้าชี้มาข้างหน้าบ้านไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับอย่าให้ตรงกับประตูบ้านกันแล้วกันนะครับไม่เป็นไรครับ
นะคะทำได้ อา ค่ะ เอาล่ะค่ะ นอกจากคำถามนี้นะคะ มีคำปรึกษาเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะว่าไปดูที่ห้องนอนค่ะของคุณการดานะคะบอกว่าในห้องนอนเนี่ยหัวเตียงหันไปทางบันไดค่ะ
ครับ ครับ
คือด้านด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้คือหัวเตียงเนี่ยติดกำแพงแต่ว่า
ครับ
ถ้า ถ้าบอกว่าทะลุกำแพงออกไปเนี่ยมันจะเป็นบันได
ครับ
ด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรไหมคะที่หัวนอนหันไปทางบันไดแบบ
คือหนึ่ง นะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
กับทิศตะวันออกเฉียงใต้สองทิศนี้เป็นทิศหมามงคล
ค่ะ
นะครับ ทิศนี้ดีที่สองถ้าเพราะเจอบันได ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่บันไดก็จะดีกว่า
อืม อืม
แต่อย่าไปเจอห้องน้ำ
ค่ะต้องเลือก <chuckles>
นะฮะ ต้องเลือกแต่ถ้าเป็นด้านข้างซ้ายขวาอัปมงคล
ค่ะ
นะฮะดีเฉพาะหน้าบ้านกับหลังบ้านเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าดีบ้านคุณมีโชคลาภอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
ค่ะอืม
ทำไมถึงนอนชั้นล่าง อาจจะเขาอายุเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าอายุยังหนุ่มยังแน่นอยู่ขึ้นชั้นสอง
ค่ะ
ดีกว่าชั้นล่างเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินไม่ค่อยไหว
อืม
แต่ก็ควรพาไปพาไปออกกำลังกายด้วยนะครับอาจารย์เป็นเบาหวานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พอออกกำลังกายแล้วเบาหวานลดนะฮะท่านผู้ชมครับ
อืม
ออกกำลังกายดีที่สุดนะครับ
ค่ะ อาจารย์บอกวิธีดูแลร่างกายไปด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าออกกำลังกายนี่แหละเราทำได้นะคะ ทำได้ทุกวัน
ครับ
อยู่ที่บ้านก็ทำได้ แกว่งแขนอะไรก็ทำได้นะคะ
ใช่ครับที่ไหนก็ทำได้นะฮะ
อา
ไปสู่สังคมภายนอก
ค่ะ
นะฮะเราได้เพื่อนที่ดีๆ
ค่ะ
ก็มีเยอะนะครับ
อืม เดี๋ยวนี้จะมีเยอะค่ะ
เวลาคบคนเนี่ยนะฮะตอนนี้เราไม่ต้องการอะไรแล้วคบคนให้มีความสุขความเฮฮา
ค่ะ
นะไปไหนให้เขานับถือเรามีความสุขพอแล้ว
ค่ะ
นะครับ บางคนต้องเลือกคนคบนะฮะ ดูโง่เฮงเขาก่อน จมูกเบี้ยวไหมตาเหล่ไหม
ค่ะ
นะฮะตำหลักโง่เฮงทั่วไปตาเขาแข็งไหม
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ยิ้มยิ้มอย่างเดียวพอ
อืม
คนดีๆมีเยอะเลยครับนะครับพยายามเลือกคบคนหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะให้อาจารย์เนี่ยตอบคำถาม เอ่อ เรื่องของฮวงจุ้ยให้แบบนี้นะคะ
ครับ
ก็สามารถฝากคำถามได้เข้าไปเยี่ยมชมแฟนเพจของเรานะคะ
ได้ครับ
เอ่อ ใน Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่าฮวงจุ้ย design หมายเลข สิบเก้า นะคะสามารถถ่ายภาพมุมต่างๆของบ้านที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะ
ครับ
แนบภาพมาค่ะ แล้วก็ฝากคำถามมาได้เลย ทีมงานของเราจะคัดเลือกติดต่อกลับไปนะคะ แล้วก็ให้อาจารย์ได้ตอบกันในสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้ไม่มีวิทยาทานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีคนโทรเข้ามาอีก นะโทรวันธรรมดาด้วยไม่ใช่วันเสาร์นะฮะโทรมากลางวันธรรมดาอาจารย์นิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
พอตอบไปให้นิดเดียวแล้วก็โยนตอบให้ก็มีต่อมาอีกไม่ให้นิดเดียวต่ออีก
อา ค่ะ
จนทั้งเราไม่ไหวอ่ะหัวพอแล้วครับแค่นี้พอแล้ว
ค่ะ เราเชิญชวนมาถามในรายการนี่แหละค่ะ
ครับดีกว่าฮะเลย
มีสอง ช่องทางนะคะ จะเข้าไปถามผ่านทาง
ครับ
Facebook หรือว่าจะรอวันที่เราออกอากาศสดนะคะ วันเสาร์
ครับ
สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ในช่วงที่ สาม รายการเนี่ยเราจะให้โทรเข้ามาปรึกษาสายสดได้เลย
ครับ
และตอนนี้ก็ขึ้นเบอร์ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
จดเบอร์นี้กันไว้ค่ะ
เป็นรายการสดนะฮะสดๆนะฮะโทรมาเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ศูนย์หกสาม เจ็ดห้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดแปด นะคะ ช่วงหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดรับสายกัน ตอนนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
ครับ
ผมเสีย ผมมันลีบ และผมขาดการบำรุง ถึงเวลาแห่งการดูแลปัญหาเหล่านี้ ให้ผมคุณดูดีขึ้น และมั่นใจ สอง ขั้นตอนเพื่อการดูแล หนึ่ง สระผมด้วยแชมพู Professional Anti Hair Fall and Renewal ช่วยดูแลผมและหนังศีรษะของคุณได้ ตั้งแต่ในขั้นตอนทำความสะอาด สอง เสริมการบำรุงหนังศีรษะจากเซรั่ม โดยหยดเซรั่มบริเวณที่ต้องการ เน้นการดูแล และใช้แปรงป้าหวัง ทาและนวด เพื่อช่วยดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของคุณได้อย่างต่อเนื่อง